นกแก่ป่านะมันมันเลี้ยงเหมือนเหมือนนก แข่งนี่แหละเหมือนนกที่เราเราเลี้ยงอยู่นี่แหละ เพียงแต่มันจะแตกต่างตรงที่ว่านกแก่ป่าเนี่ยพอเวลาเอามาเนี่ยมันไม่ค่อยคุ้นกับเรา มันยังดิ้นมันยังแหอยู่มันยังไม่คุ้นมันจะกลัวคน ตรงที่เราต้องเพิ่มคือการที่ต้องเล่นกับมันแย่มันบ้างอืมหรือเอาใส่กรงใหญ่ๆเนาะเอาใส่กรงใหญ่ๆ ลองบางทีลองให้ลองให้มันให้มันทำความรู้จักกับเราว่าเราเนี่ยเป็นคนเลี้ยงดูมันนะสมมุติอ่าเราใส่ใส่กรงพักหรือใส่กรงแข่งถ้ามีกรงแข่งก็ใส่กรงแข่งแต่ถ้ามีกรงพักก็ใส่กรงพักแล้วลองว่าเอ๊ะช่วงเช้าเช้าเนี่ยอืม เปิดผ้ามันเนี่ย ยังไม่ต้องให้อาหารมัน ยังไม่ต้องให้กล้วยยังไม่ต้องให้ ให้ผลไม้ เอาน้ำใส่ไว้ก่อน เอาน้ำใส่ไว้ก่อนเนาะ เสร็จแล้วพอใส่สายๆสักสิบโมงสิบเอ็ดโมงก็ได้อ่าเอากล้วยไปเสียบ อืมกล้วยข้างหนึ่งอ่ามะละกอสักข้างหนึ่ง อ่าแล้วลองดูอาการมัน ถ้ามันโดดมากินมาอะไรแสดงว่ามันจะเริ่มรู้แล้วว่าเราเนี่ยเป็นคนให้อาหารมันเป็นคนเลี้ยงดูมันนะให้มันรู้จักให้ให้เรียกให้ให้เรียกว่าให้มันความรู้จักกับเรา หรือนะหรือถ้าไม่ให้กล้วยอาหาร แต่แต่แต่ถ้าใส่ ไม่ให้กล้วยนะไม่ให้ผลไม้ แต่ถ้าใส่อาหารอย่างเดียวเนี่ยบางทีนกนกมันไม่กินนกมันไม่คุ้นกับอาหารเม็ดเนี่ยมันก็อาจจะไม่กินแรกๆก็ให้เป็นผลไม้ไปก่อนนะเสร็จแล้วอีกวันหนึ่งเอาอีกอืมอาหารอาหารอาหารก็ไม่ให้ผลไม้ก็ไม่ให้ให้กินน้ำอย่างเดียว สักสิบโมงหรือสิบเอ็ดโมงเอากล้วยไปเสียบ นี่คือการฝึกให้มันรู้จักว่าเราคือคนที่ดูแลมันเลี้ยงมัน อ่ามันก็จะรอแล้วเฮ้ยเมื่อไหร่จะมาวะ <laughs> เมื่อไหร่คนเนี่ยนุชนุชเมื่อไหร่นุชจะมาให้ผลไม้เราสักที <laughs> เออเมื่อไหร่คนจะให้ผลไม้เราสักทีพอถึงเวลาเราก็ไปให้แล้วเพิ่มด้วยให้หนอนแล้วเพิ่มให้ด้วยอาหารเม็ด แล้วก็เรื่องของการพาเที่ยวอ่าการหิ้ว การหิ้วจะทำให้นกคุ้นกับเราเยอะขึ้นนะรวมถึง ถ้านกมันดิ้นเยอะๆ เอาแขวนไว้ตรงที่คนเดินเยอะๆแหละครับ มันดิ้นดิ้นปล่อยมันดิ้นไปนะจะดิ้นก็ดิ้นไปเลยปล่อยมัน สักพักมันจะเรียนรู้ว่าคนที่เราเดินไปเดินมาเนี่ยไม่ทำร้ายไม่ทำร้ายมันมันก็จะเริ่มเชื่องก็จะเริ่มคุ้นกับเราเร็วขึ้น อย่าไปแขวนไว้ห่างๆเนาะ บางทีพอไปแขวนไว้ห่างปุ๊บเนี่ย มันไม่เชื่องยังไงก็ไม่เชื่องอย่างนั้นแหละเพราะว่ามันไม่ไม่ไม่เจอคนใช่ไหม